โอเค นี่ดอกไม้สีเทศ
จ้ะ
อ่ะต่อไปเราจะเก็บอะไรครับ ใบอะไรครับ
อ้อ เพกา
เพกา
จ้ะ
เพกาให้สีอะไรนะ
เพกาให้สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองส้มหรือเปล่า
อ๋อใช่
อ่า
ทุกนาทีเป็นเวลาของการเรียนรู้ค่ะ ใกล้ตัวก็จากต้นไม้สารพัดชนิดที่ให้ทั้งสีสันและรูปฟอร์มต่างกันไป ซึ่งครอบครัวกระแสคุปปลูกไว้รอบบ้านสำหรับใช้เป็นวัตถุดิบหลักในช่วงเวลาสำคัญ ที่คุณแม่กาญจนา คุณพ่อชัยนรงค์และลูกชาย ทันแทนคุณ จะได้สร้างสรรค์ทำศิลปะผ้าพิมพ์ลายใบไม้ Eco Print
อ่ะก่อนก่อนลุยทำไงครับ
ใช่ใช่
แทครับเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อ
เพื่ออะไรเรียกอะไร
เพื่อ เรียกกำลัง
เรียกพลังนะ
หลังเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกและไม่ได้ศึกษาต่อ คนเป็นแม่สังเกตเห็นค่ะว่า แม้ลูกชายจะเป็นออทิสติก แต่ก็รับรู้ได้ว่าการที่ไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างที่เคย อาจทำให้ลูกชายรู้สึกด้อยค่าตัวเอง จึงเป็นที่มาของการหากิจกรรมใหม่ๆทำกันในบ้าน จนมาลงตัวที่งานผ้าจากสีธรรมชาติ ทั้งปลอดภัยและฮิวใจและเมื่อได้ลองวางขาย Eco Print ในนามกลุ่มคุณทัน Eco Nature Craft ก็ยังถูกใจคนรักแฟชั่นสายคราฟต์ค่ะ โดยสีพิมพ์ลายที่คมชัดจนนึกว่าผ้าพิมพ์เครื่อง และลีลาการวางใบที่ออกมาจากใจศิลปินหนุ่มกับคุณแม่ จนผลงานติดตลาดระดับโอท็อปได้รางวัลสร้างสรรค์ระดับจังหวัดลพบุรี ปังไปถึงการเข้ารอบเวทีประกวดผ้าไทย หลังเปิดตัวได้เพียงปีกว่า และกลายเป็นช่วงเวลาสำคัญของครอบครัว
มีใบอะไรบ้าง
ใบลังแดง
แล้วมีใบอะไรอีกลูก
เพกา
แล้วอะไรอีกลูก
แล้ว ทองอุไรการทำผ้าใช่ไหมครับ
ต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ต้องเริ่มต้น
เก็บ
เก็บใบไม้ เก็บเก็บใบทองอุไร เก็บ เก็บใบแคนา
อืม
เก็บ ใบเพกา
อืมแล้วก็เก็บ
เก็บใบลังแดงแล้วก็เอามาวาง
อืม วางที่ไหน
วาง บนผ้า
ค่ะช่วงหลังๆจากเขาเรียนจบม หก ใช่ไหมคะก็มันมีคำถามบางคำถามบางประโยคที่แม่รู้สึกว่า เขา มีคำถามเหมือนว่าทำไมเขาไม่ได้เรียนต่อเหมือนเพื่อนบางคนทำไมเขาไม่ได้ไปทำงานเหมือนพี่เราต้องการให้เขา รู้ว่าเขาอ่ะ เป็นที่ยอมรับของสังคมนะไปหาพื้นที่ในสังคมให้เขายืน ไปแสดงศักยภาพในสิ่งที่เขามีให้ทุกคนแบบยอมรับในความเป็นเขาแล้วไอ้ไอ้ปัญหาที่เราเจอว่าเขาด้อยค่าตัวเองมันจะลดลงซึ่งก็ได้ผลดี ค่ะทุกครั้งที่เราไปจำหน่ายสินค้าไปออกบูธเนี่ยจะขอถ่ายรูปกับลูกค้าเกือบทุกรายเพราะว่าตกเย็นกลับมาจะมานั่งเปิดโทรศัพท์แล้ว วันนี้เขาขายได้วันนี้เขาขายได้เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็มีอาชีพแล้วเหมือนกันหาเงินได้แล้วเหมือนกัน
มีคนมาซื้อของดีใจไหมคะ
อ๋อดีใจดีใจ
ดีใจมากไหม
ดีใจมาก
ดีใจมาก
งาน Eco Print ที่เห็นนะฮะทำให้เราได้คุยกันบางครั้งก็ได้หยอกล้อกัน ครับ แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือน้องผ่อนคลาย ครับน้องท่านจะจะผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขครับ
ก่อนที่จะมาเป็นศิลปิน Eco Print นะคะ น้องทันเรียกว่าเป็นศิลปินมือหนึ่งมาก่อนคุณผู้ชมคะดูได้จากผลงานเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยชอบทำงานศิลปะเหมือนกันนะคะ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้เนี่ยเขาบอกเลยเทคนิคแพรวๆมากนะไม่ได้ใช้พู่กัน คุณพ่อบอกว่าใช้ cotton bud ค่อยๆจุ่มสีนะคะ แล้วก็ระบายแล้วก็ตรงต้นไม้นี่คือจะใช้การเป่าสีจากหลอดด้วยนะคะ คุณพ่อชอบมากจนถึงกับนี่เลยไปปริ้นนะคะเป็นถุงผ้าแจกในวันเกษียณของตัวเองค่ะ ซึ่งน้องทันวาดได้หลากหลายคุณผู้ชมยังมีอันนี้ด้วยเป็นภาพการ์ตูนคุณแม่เขาก็ทำเป็นเสื้อขายด้วยนะคะรวมถึงยังมีอีกหนึ่งผลงานนี่เลยทำมาเป็นเวลานานแล้วเป็นผลงานชิ้นเอกก็ว่าได้นะคะน้องทันคะอันนี้อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
อ๋อรูป หมู่บ้าน
รูปหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะหลายหลังเลยนะคะหลายหลังเลยเนาะนี่แหละค่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องยังทำอยู่นะคะสลับกับการทำงาน Eco Print ก็เรียกว่าอยู่ในเรื่องของศิลปะนี่เองค่ะ แม้เห็นว่ามีพรสวรรค์แต่มองว่าศิลปะบนผืนผ้าใบกลายเป็นกิจกรรมที่ทำให้พ่อแม่ลูกห่างเหินกันค่ะเพราะแต่ละคนก็ต่างจดจ่ออยู่แต่งานของตัวเอง Eco Print งานพิมพ์ผ้าผืนใหญ่ที่ต้องใช้การทำงานเป็นทีมจึงเป็นคำตอบของครอบครัว กิจวัตรของลูกชายวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เริ่มต้นพร้อมกันตั้งแต่เช้ามืดตื่นมาใส่บาตรพร้อมหน้าหลังจากนั้นก็เป็นเวลาพอดีกับที่ต้องเข้าสวนเก็บใบไม้ดอกไม้ไม่ให้แห้งเหี่ยวก่อนเจอแดดจัดจนมาถึงช่วงเวลาวางใบและนำไปนึ่งสกัดสีเราเวลาอีกทีตอนคลี่ผ้าออกซึ่งศิลปินหนุ่มบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ชอบที่สุดค่ะมีลายโปรดคือลายใบไม้ร่วงเพราะได้โปรยใบไม้ทั่วผืนผ้าและคุณแม่กาญจนายังรับบทดีไซเนอร์ออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้ากระเป๋า ภายใต้ความงามบนผืนผ้า เรียกได้ว่า Eco Print ในนามกลุ่มคุณทัน ยังสดใสด้วยสีสันจากความรักของครอบครัว
คุณแม่มีคำหนึ่งที่ใช้ตลอดคือมีลูกเป็นเด็กพิเศษแม่ต้องพิเศษกว่า
อืมใช่ครับ
แม่ต้องพิเศษกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
ใช่ใช่แม่แม่พูดประจำ
พอ เราเราก็ต้องจับสังเกตให้ได้ค่ะว่าเลเวลของลูกเราเนี่ยมัน มันจะมีสัญญาณสัมผัสได้ค่ะว่า เขาเริ่มอย่างนี้แล้วนะเขาเริ่มจะอย่างนี้แล้วนะใช่ค่ะใช่ทีนี้จะถามว่ามันไม่มี มันไม่มีศาสตร์ตายตัวคือเราเริ่มต้น เริ่มต้นผ้าเนี้ยค่ะมีความรักเป็นตัวนำทางใช่เราเราใช้เรารักลูกเรามีความรู้สึกว่าเรารักลูก เราเราเราเริ่มต้น ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยความรักดีใจดีใจว่าตัวเองเก่งไหม
ครับ อ๋อเก่ง
<laughs> ภูมิใจด้วยเนาะ
ภูมิใจ
อืม อย่างที่พ่อบอกอ่ะน้องทันพิเศษ
ครับ ครับ
คนพิเศษ
ครับ
เนาะทำงานที่มันยอดเยี่ยมได้ขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีคนมีเพื่อนๆหลายคนที่ไม่มีโอกาสที่จะ
อ่า ค่ะ
ได้ได้รับรางวัลที่พิเศษอย่างนี้
เวลาทำ
สนุกไหมทำผ้าสนุกไหม
สนุกไหม มีความสุขไหม
มีความสุข
เราต้องทำไงเวลาเรามีความสุขเราทำไงเราทำไงเราทำไง
ครับ แล้วก็ แท็ก
แท็กอ่า
<laughs>
เรามีความสุขเราจะแท็กใช่ไหม
ถ้าพอได้พอได้
อ่ะ
เออ เติมพลัง
อัญชลีโปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน